And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงมันคือไม่ใช่ใกล้แล้วล่ะมันเข้าสู่ช่วงปลายภาคของ eFootball 2024 แล้วนะครับก็ใกล้แล้วที่จะมาพูดถึง eFootball 2025 กันนะครับผมอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเขาเปิดตัว 2025 กันแล้วนะครับฝั่ง eFootball เนี่ยก็น่าจะใกล้แล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วมันก็มีกำหนดการนะครับมีข้อมูลออกมาเป็นบางอย่างนะครับผมสำหรับในภาคหน้านะครับอย่างเช่นระบบการต่อสัญญานักเตะเนี่ยจะไม่มีแล้วเป็นต้นนะครับก็มีทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับว่าในภาคหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Daily Game ครับมีเวลาเล่นนานมากนะครับหลายเดือนแล้วนะครับผมแล้วหลายคนก็น่าจะใกล้จบครบทุกแลบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ ID นี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมถึงแลบไหนแล้วนะครับอย่างที่หลายคนรู้ว่าผมเล่นหลาย ID เนาะเพราะว่าต้องการที่จะเก็บเนื้อหาไว้ทำคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่ง ID ที่ผมยังไม่ค่อยเปิดเลยนะครับยังไม่ค่อยเปิดนักเตะที่อยู่ใน Daily Game นะครับเพื่อที่จะมาดูในช่วงท้ายภาคแบบนี้นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจน่าเก็บหรือเปล่าหรือเปิดเลยดีนะครับถึงแลบที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้แลบ36 แล้วนะครับ ID นี้ 36 แล้วนะครับหมายความว่าไอตัว Chance Deal นะครับเปิดลุ้น Epic เปิดลุ้น Showtime เนี่ยจะครบแล้วนะครับเพราะหลังจากนี้แลบ36 37 38เนี่ยก็จะเป็นพวกไอเทมที่มันจะเพิ่มเข้ามาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมไม่มีการเปิดตัวการ์ดแล้วนะครับผมน่าจะกดรับไปหมดแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับอาจจะเปิดไปบ้างแต่ยังไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงฮะกดรับให้หมดเลย ปึ๊บปั๊บเข้าไปปึ๊บเข้าไปนี่ผมเหลือ4ตัวฮะ4ใบนะครับเปิดไป4ใบนะครับผมเดี๋ยวดูกันเปิดไป4ใบได้มาราโดน่าคอสตาคูต้าไปแล้วนะครับวิลแชร์โรนัลโดได้ไปแล้วนะครับผมวิลแชร์ยังไม่ได้นะครับวิลเชียร์ <laughs> วิลแชร์นี่คือเซลนะครับเซลนะครับก็ยังขาดลูเบนเนเวสนะครับคาฮาโนกูแล้วก็ซาวิชนะครับผมทีนี้บางคนเนี่ยนะมีประสบการณ์จากที่พี่โคเขาได้มีการเพิ่มนักเตะในอีเวนต์นี้นะครับตอนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยวันที่กิจกรรม Daily Game มาครั้งแรกนะครับมีนักเตะแค่4คนในนี้นะครับเมื่อประมาณ7กว่าเดือนก่อนนะครับผมนานแล้วนะเกินครึ่งปีแล้วนะ Daily Game นะครับผมเดินทางมาไกลมากนะครับผมตอนนั้นเนี่ยก็มีแค่4คนนะครับตามภาพนี้เลยนะครับมีการ์ดไฮไลท์2แล้วก็มีคอสตาคูต้ากับมาราโดน่านะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยเพิ่มเข้ามานะครับรอบที่2เนี่ยจะใส่แจ็ควิลเชียร์มาเนาะใส่แจ็ควิลเชียร์มานะครับแล้วก็ใส่คาโนกูเพิ่มเข้ามานะครับใช่ปะแล้วก็ซาวิดใช่ปะใส่มา3ตัวนะตอนแรกมี4เพิ่มอีก3เป็น7นะครับแล้วรอบล่าสุดเนี่ยก็ใส่โชว์ไทม์นะฮะลูเบนเนเวสเพิ่มเข้ามานะครับหมายความว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยอีเวนต์ Daily Game เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มนักเตะเข้ามาแต่สิ่งที่ไม่แก้ไขนะครับคืออะไรรู้ปะคือระยะเวลาครับระยะเวลาของอีเวนต์ Daily Game เนี่ยครับมันจะหมดวันที่1นี้แล้วนะครับนี่1สิงหาคมนะครับจะหมดแล้วครับหมายความว่า ใครที่เล่น ID ใหม่หรือใครที่อาจจะเข้าเกมบ้างไม่เข้าเกมบ้างเนี่ยอาจจะเปิดไม่ครบนะครับผมสำหรับนักเตะที่อยู่ในอีเวนต์นี้นะครับหรือพวกรางวัลต่างๆนะครับผมอาจจะเก็บไม่ครบด้วยซ้ำนะครับผมแลบมันมีทั้งหมดเนี่ย38 แลบใช่ป่ะโอเคถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสเรื่องไอเทมที่เหลืออยู่นะครับแลบ36 37 38เนี่ยก็ไม่เป็นไรขอเป้าหมายแค่แลบ35 พอนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ครบแล้วนะครับนะนักเตะเปิดฟรีเนี่ยอาจจะได้ครบแล้วนะครับก็เลยไม่ได้สนใจอะไรนะครับโอเคจะหมดก็หมดไปจะต่อก็ต่อนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพี่โคจะต่ออีกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเพิ่มนักเตะในนี้หรือเปล่าเพราะอะไรรู้ป่ะบางคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันไงคืออย่างผมอ่ะถ้าเป็นตัวที่สำคัญนะครับผมยังอยากได้รูเบนเนเวสเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยแต่บางคนนะครับผมเขาได้คอสตาคูต้าไปแล้วสมมุติว่าในแพ็คเนี่ยสมมุติว่าอยากได้คอสตาคูต้ากับมาราโดน่านะครับผมก็คือดวงดีเปิดได้มาราโดน่ากับคอสตาคูต้าตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผมและทีนี้ไอ้เปิดฟรีเนี่ยมันเหลือเยอะนะครับแต่ไม่พอใจไม่ชอบนักเตะตัวที่เหลืออาจจะวัดดวงนะครับผมเก็บไว้ก่อนนะเปิดฟรีเก็บไว้ก่อนนะครับเปิดฟรีเนี่ยมันก็สามารถเก็บไว้ตุนไว้ได้อีก10วันนะครับ10วันเนี่ยก็คือวันที่1เดือน8นั่นแหละนะครับ1สิงหาคมอีกแค่10วันเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจณตอนนี้นะครับก็คือเราต้องเตรียมพร้อมว่าเราจะเปิดเลยหรือเปล่าครับหรือว่ารอหมด10วันนี้พี่โคจะยังไงนะครับจะต่อเวลาไหมหรือยังไงนะครับผมที่ผมเกริ่นว่าเดี๋ยว eFootball 2025 ใกล้จะมาแล้วใช่ไหมนะครับแต่มันไวไปถ้าอีก10วันนี้นะครับผมถ้าตามกำหนดการมันก็จะประมาณช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับฤดูใบไม้ผลิก็อีกประมาณเดือน2เดือนนะครับผมก็อัปเดต 2025 เนี่ยพี่โคยังไม่ได้บอกกำหนดนะครับว่าจะเป็นเดือนไหนวันที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็คาดว่าน่าจะประมาณภายใน 1-3 เดือนนี้นะครับผมโอกาสที่จะไม่ใช่10วันนี้เนี่ยมีสูงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นกิจกรรม Daily Game เนี่ยพี่โคแกจะต่อหรือเปล่าอันนี้ต้องวัดใจครับวัดใจนะไม่มีใครตอบได้นะครับผมแต่ถ้าถามผมนะถ้าเป็นผมผมจะวัดใจไหม 1 ขึ้นอยู่กับว่านักเตะที่อยู่ในแพ็คนี้เนี่ยคุณอยากได้ใครแล้วคุณได้ไปแล้วหรือเปล่าคุณได้ครบแล้วหรือเปล่าอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดอยากได้คอสตาคูต้ามาราโดน่าอาจจะได้ครบแล้วนะครับคุณอาจจะรออีก10วันก็ได้นะครับหรืออย่างน้อยๆนะครับรอวันพฤหัสบดีนี้นะครับถ้ามีการเพิ่มนักเตะนะครับก็อาจจะต้องเพิ่มในวันพฤหัสบดีนี้นะครับแต่ดูจากระยะเวลาที่เหลือแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเพิ่มแล้วนะครับส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าเพิ่มแล้วเหลือแค่10วันนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าชั่งใจจะรอก็รอได้นะรอได้แต่อย่าลืมแล้วกันถ้าลืมแล้วคือเราอาจจะชวดนักเตะที่เหลือนะครับผมจะรอก็รอได้หรือถ้าเกิดใครคิดว่าไม่รอแล้วนะครับไม่น่าต่อแล้วก็จะเปิดก็เปิดได้ครับส่วนตัวผมจะเปิดนะครับเปิดบาง ID นะฮะที่ต้องการคอสตาคูต้าหรือมาโดน่าหรือตัวที่ยังอยากได้อยู่ก็คือรูเบนเนเวสอะไรเงี้ยโรนัลโดอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีตัวเหล่านี้ที่ผมยังไม่ได้นะครับผมจะเปิดก่อนนะครับผม แต่ถ้าเปิดได้แล้วถ้าเหลือแค่ตัวการ์ดไฮไลท์นะครับผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะการลืมฮะไม่ใช่หรอกผมเล่นหลายดีผมกันลืมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะอย่างที่บอกนะครับผมก็จะแค่ เปิดบาง ID เท่านั้นเองนะครับ อย่าง ID นี้เนี่ยผมเหลือ 4 ครั้งเลยใช่ป่ะหรือ 3 ครั้งแล้วตอนนี้นะครับ อยากได้รูเบนเนเวสครับ เหลือเนเวสอีก 1 ตัวครับปุ๊บเปิดเข้าไป ถ้าได้เนเวสผมก็จะพอแค่นี้นะฮะ ส่วนอีกครั้ง 2 ครั้งก็จะเก็บไว้หมาเปล่า ฮึบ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  ไม่ได้ว่ะ <laughs> สงสัยล้างตู้ <laughs> แต่ถ้าเกิดใครเล่น ID เดียวนะครับผมคุณคงไม่ลืมแน่นอนนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ อีก 10 วันค่อยว่ากันนะครับผมหรือรอดูท่าทีวันพฤหัสนี้ก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องรีบเปิดก็ได้ นี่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 ได้ epic อีกเอ้ยได้ Showtime แล้วครับ ได้รูเบนเนเวสแล้วนะครับ โอเค จบฮะ นี่ตัวที่ผมอยากได้ก็คือพอแล้วนะครับ โอเครูเบนเนเวส Showtime ครับฟรีๆสวยๆไป เรียบร้อยครับผมทีนี้เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ผมจะเก็บไว้ก่อนนะฮะ อีกตัวเดียวเนี่ยซาวิดเนี่ยนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอดูวันพฤหัสนี้เนี่ยพี่โคจะเพิ่มหรือเปล่า แต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าเพิ่มแล้วนะครับ เหลือแค่ 10 วัน เว้นแต่ว่าจะต่อเวลาไปอีกนะครับ คือจากวันที่ 1 เดือน 8 นี้ใช่ปะอาจจะต่อเวลาไปอีกไหม ต่อเวลาไปจนกระทั่งวันเปลี่ยนภาคพอดีครับ คือถ้าเกิดไม่ต่อเวลากิจกรรม Daily Game จบลงถูกไหม มันก็เหมือนไม่มีอะไรทำนะครับ เหมือนนั่งรอให้อัปเดตอะนั่งรออัปเดต 2000 ภาค 2025 นะครับผม ถ้าผมเป็นพี่โคผมก็จะต่อเวลาจาก 1 เดือน 8 เนี่ยให้ไปจนกว่าจะอัปเดต 2025 นะครับ หรืออย่างน้อยๆใกล้เคียงนะครับผม คนที่เข้ามาเล่น Daily Game มันจะได้มีอะไรทำ โดยเฉพาะคนที่แบบเพิ่งปั้น ID ได้ไม่นานนะครับหมดเวลาซะก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยววันพฤหัสนี้อาจจะชัดเจนนะครับว่ากิจกรรมยิงจุดโทษเนี่ยจะต่อเวลาหรือเปล่านะครับผม ถ้าต่อก็คงต่อไปใกล้เคียงกับวันที่จะอัปเดต 2025 แต่ถ้าไม่ต่อนะครับเราก็ต้องเปิดให้ครบนะครับ แต่ใครที่เล่นได้ไม่นานนะครับอาจจะไม่ได้มีตัวเปิดฟรีเนี่ยครบได้ทุกตัว อันนั้นก็ต้องทำใจนะครับ แล้วก็วัดดวงดูว่าจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่านะครับผม อย่าง ID ใหม่ของผมอย่าง ID Man U อะไรเงี้ยผมเล่นไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เพราะสร้างได้ไม่นานนะครับ ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับเนาะโอเค คลิปนี้ก็มาบอกข่าวสารประมาณนี้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ